ใช้เปลือกมะพร้าวแห้ง หรือกาบมะพร้าวนำมาทุบ แล้วสับให้เป็นชิ้น จากนั้นตั้งหม้อบนเตาไฟ แล้วนำเศษเทียนลงในหม้อ รอให้เศษเทียนละลาย เมื่อเศษเทียนละลายแล้วยกหม้อออกจากเตา จากนั้นนำกาบมะพร้าวสับลงในหม้อ แล้วคนเพื่อให้น้ำเทียนซึมเข้าให้ทั่วใยมะพร้าว เสร็จแล้วปล่อยไว้ให้แห้ง เมื่อแห้งแล้วก็สามารถนำเก็บ หรือจะนำไปใช้งานเลยก็ได้ โดยสำหรับการก่อไฟเตาถ่าน ให้ทำการจุดไฟ แล้ววางลงในเตา จากนั้นนำถ่านวางที่รอบๆกองไฟ แล้วค่อยวางถ่านทับที่ด้านบน เพื่อที่ว่าไฟจะได้ติดง่าย ติดเร็ว ติดแล้วควันน้อย ควันไม่เยอะ หรือจะเป็นการก่อไฟเตาฟืนก็สามารถทำได้ โดยทำการจุดไฟใส่กาบมะพร้าวที่ได้ทำไว้ แล้ววางลงในเตา จากนั้นก็สามารถนำฟืนวางลงได้เลย ง่ายๆครับสำหรับวิธีก่อไฟเตาถ่าน และก่อไฟเตาฟืนแบบควันน้อย ควันไม่เยอะ ก่อติดง่าย ก่อติดเร็ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผม ชวนากร สวัสดีครับ